มอเตอร์ไซค์บุญมอเตอร์ไซค์บาปนะพี่น้องเลยเห็นไหมเนี่ย เอ๊ะทราบโทสะมาโอ้ไม่ตกใจเลย <laughs> อาจารย์เราไม่ตกใจแสดงว่าการปฏิบัติดีอ่ะไม่มีการตกใจ <laughs> แต่ถ้าเป็นคนมาตกใจเนี่ยคำว่าเวสาพุทธาเอาตกใจ อ่านนมัสการเด้อวันนี้ ครูบามาจากไหนนอนี่นอ จำไม่ได้เคยเห็นหน้าอยู่ยิ้มเยี่ยมเยี่ยมเนี่ย
วัดป่าสูงเนิน
โอ้นั่นจะว่าแล้วอยู่ใกล้ๆเอง โอ้อยู่ใกล้ท้าวเวสสุวรรณไฟดับอีกเกือบสองทีแล้วนี่ พอเวสะมาอะไรก็ดับทันที อ่ะแรงเลยไม่แรงเนี่ยร้องร้องเปิดเล่นแต่แรงกว่านี้อีก พวกนี้เนี่ย เฮ้ยสาผู้สา ตรงใจ อาจจะกลับนะนี่เนี่ยพี่น้องเราจะกลับนะนี่ อาก่อนจะไปใกล้จะกลับก็แวะไปอุดหนุนแม่ค้าฉันมึง